กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศจีนเปิดเผยว่า ช่วงครึ่งแรกของปี 2025 ธุรกิจโทรคมนาคมของจีนขยายตัวเพิ่มขึ้น 9.3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สร้างรายได้รวมกว่า 95,500 ล้านหยวน สะท้อนความต้องการใช้บริการดิจิทัลที่ขยายตัวต่อเนื่อง ข้อมูลถึงสิ้นเดือนมิถุนายนแสดงว่า จีนมีสถานีฐาน 5G จำนวน 4,550,000 สถานี และมีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ 5G สูงถึง 1,118 ล้านราย อัตราครอบคลุมตลาดเป็นกว่า 79% ขณะที่จำนวนพอร์ตอินเทอร์เน็ตกิกะบิตทั่วประเทศแตะระดับ 30,220,000 พอร์ต รองรับผู้ใช้บรอดแบนด์กิกะบิต 226 ล้านราย นอกจากนี้โครงการนำร่องเครือข่ายใยแก้วนำแสงความเร็ว 10 กิกะบิตต่อวินาทีสำหรับชุมชน โรงงานและนิคมอุตสาหกรรมชุดแรกจำนวน 168 แห่ง ได้ประสบกับความสำเร็จแล้ว ข้อมูลยังระบุอีกว่า ปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตบนมือถือเติบโตในอัตรา 2 หลัก ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 6 เดือน และการประยุกต์ใช้ 5G แบบบูรณาการ มีความครอบคลุมแล้ว 86 หมวดหมู่หลัก จาก 97 หมวดหมู่เศรษฐกิจระดับชาติ และมีโครงการ 5G บวกอินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรมมากกว่า 18,500 โครงการ